สวัสดีครับ วันนี้มานาวมาเที่ยวตอนพิเศษ พาทุกท่านบินกันไปไกลถึงญี่ปุ่นที่เมืองซัปโปโร ซึ่งประเทศญี่ปุ่นก็ประกาศกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการเปิดประเทศให้นักท่องเที่ยวสามารถเข้าได้ตามปกติ หลังจากเราถึงสนามบินชิโตเซะเรียบร้อย เราก็เตรียมการจะเดินทางไปเที่ยวกันต่อที่ Lake Shikotsu เลย โดยฝากกระเป๋าไว้ที่สนามบินได้นะ เขามีล็อกเกอร์ ปลอดภัยสบายหายห่วงแน่นอน สำหรับคนที่เตรียมตัวมาเที่ยวซัปโปโรนะ ขอแนะนำเลยให้ไปกันที่ Lake Shikotsu ก่อนนะ เพราะว่าอยู่ใกล้สนามบินมากๆเลย สำหรับใครที่มาถึงกันแล้วก่อนเข้า Lake Shikotsu เนี่ย จะต้องซื้อบัตรกันก่อนนะ ราคาก็ประมาณ 500 เยน อีกอย่างที่สำคัญมากเลยนะทุกคน ให้เช็คตารางรถบัสกันดีๆนะ เพราะถ้าหมดรอบแล้วแล้วก็ เดี๋ยวจะหารถกลับกันไม่ได้นะ สำหรับใครที่มาซัปโปโร แนะนำเลยต้องแวะไป ban.K Ski Resort เอาละเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูกัน บรรยากาศจะสนุกสนานเป็นยังไงกันบ้าง ตามมาเลย และก็มาถึงไฮไลท์ของทริปนี้ งานซัปโปโร Snow Festival ซึ่งงานปีนี้จะแบ่งหลักๆออกเป็น 2 โซน โซนที่ 1 สวนสาธารณะโอโดริ ที่จะถูกเนรมิตให้เต็มไปด้วยประติมากรรมน้ำแข็ง ประดับด้วยไฟหลากสี ลานหิมะ ซุ้มอาหารต่างๆ และเวทีแสดงโชว์ โดยจะเปิดไฟทั้งถนน เริ่มตั้งแต่ช่วงค่ำไปจนถึง 4 ทุ่ม ส่วนการเดินทางก็ขึ้นรถไฟใต้ดินจากสถานีซัปโปโร สายโทโฮ หรือนัมโบคุมาลงสถานีโอโดริ แล้วเดินต่อประมาณ 5 นาทีก็ถึงแล้ว ถึงแม้ปีนี้อาจจะไม่มีการแกะสลักน้ำแข็งอย่างที่ผ่านๆมา แต่ประเทศที่เข้าร่วมเป็นประจำก็รวมไปถึงประเทศไทยด้วย และแน่นอนว่าไทยเราก็ฝีมือไม่เป็นรองใคร เรียกว่าพร้อมใส่เดี่ยวได้หมด อือหือ เดี๋ยวก่อน อันนั้นมวย แต่การแกะสลักหิมะ เราก็ไม่แพ้ใครเช่นกัน การันตีด้วยรางวัลอันดับหนึ่งถึง 9 ครั้งแล้วนะ วันนี้เราจะไปที่โอตารุกัน และการเดินทางของเราในวันนี้ ขึ้นรถไฟจากสถานีซัปโปโรไปลงที่โอตารุประมาณ 1 ชั่วโมง หลังจากนั้นก็จะแวะทานข้าวกันหน่อย แล้วก็ต่อรถบัสไปที่อควาเรียมประมาณ 30 นาที ถึงโอตารุแล้วทุกคน เป็นการนั่งรถไฟ 1 ชั่วโมงที่สบายมากๆเลย เดี๋ยวก่อนอื่นนะ เราแวะทานข้าวกันก่อนที่ตลาดปลาซังคาคุ มาถึงแล้วโอตารุอควาเรียม ก่อนเข้านะก็ต้องซื้อบัตรกันก่อน ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 1,100 เยนนะทุกคน ส่วนบรรยากาศด้านในเราต้องพาไปดูอยู่แล้ว หลังจากเราเที่ยวอควาเรียมกันเรียบร้อยแล้วก็กลับมาที่เมืองโอตารุเดินเล่นที่คลองกัน ระหว่างทางเนี่ยนะก็จะมีถนนคนเดินและไฮไลท์เลยก็คือพิพิธภัณฑ์กล่องดนตรี และในวันนี้มานาวมาเที่ยวก็ขอจบคลิปพาไปเที่ยวญี่ปุ่นกันไว้เท่านี้เลยนะ ใครที่อยากให้มานาวมาเที่ยวพาไปอีเวนต์ไหนก็คอมเมนต์กันมาด้านล่างได้เลยนะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยก็จะดีมาก แล้ววันนี้ขอลาไปก่อนทุกคน